อันนี้ก็เป็นป้าย สำหรับถ่ายรูปนะครับ แล้วตอนนี้ก็หมดเวลาชมสวนทุเรียนแล้วรถก็มารับแล้วครับ หลังจากที่ชมสวนทุเรียนเสร็จครับ ตอนนี้ก็พร้อมขึ้นรถกลับแล้วครับ
ขวามือทุกท่านนะครับ จะเป็นสวนมะนาวไร้เมล็ดพันธุ์ตาฮิตินะครับ ทุกท่านครับ เราปลูกตรงพื้นที่ขวามือทุกท่านนี้ประมาณเกือบห้าไร่ครับทุกท่าน มะนาวตรงขวามือที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับ ก็เราตัดมะนาวส่งไปที่ ตลาดไทยครับ ไปที่เดอะมอลล์ฟูเม่นะครับทุกท่าน แล้วก็เดือนหนึ่งก็ส่งมะนาวเข้าห้างประมาณหกร้อยโลครับทุกท่านครับผม ก็เราจะมีเชือกฟางมัดลูกทุเรียนไว้ด้วยนะครับทุกท่านก็ต้องตุ้มลูกไว้ด้วย บางทีถ้าเขาร่วงลงดินอาจจะติดเชื้อราทำให้ลูกทุเรียนเขาเสียได้ครับ ครับ แล้วก็แบ่งเชือกฟางมัดลูกเป็นสามสีครับทุกท่าน แต่ว่าสีแดงก็รุ่นแรกก็ทยอยตัดออกไปเยอะแล้วครับ สีเหลืองก็จะเป็นรุ่นสอง สีน้ำเงินจะเป็นรุ่นสามครับ